สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์หนูทองนะคะ อายุ 29 ปีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผมร่วง ประสบการณ์ผมร่วงให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ปัญหาผมร่วงจากลองโควิด ฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยค่ะร่วงเป็นกำๆเลยค่ะ วันนึงเนี่ยไม่ต่ำจาก100เส้นเลยค่ะ สรรหาวิธีการรักษามาก็ค่อนข้างเยอะมากค่ะ รักษาด้วยการไปหาหมอ แชมพู เซรั่ม หรือว่าอาหารเสริม หรือว่า วิตามินต่างๆค่ะ ปามก็ทานมาเยอะพอสมควร แต่ค่อนข้างที่จะไม่เห็นผลเลยนะคะ ปัญหาผมร่วงเนี่ยค่ะ มันทำให้เราเนี่ยค่ะวิตกกังวล เครียด ไม่มั่นใจ คือมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอะค่ะ <laughs> เวลาเราสางผมหรือว่าสระผมแล้วมันร่วงมาเป็นกระจุกกระจุกอะนะคะ ปามก็เลยไป ดูตามเพจหรือว่าดูตามข้อความใน Facebook อะไรเนี่ยค่ะ หลายๆอย่างมากก็ได้ไปเจอตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Charming นะคะ ได้ไปรู้จักกับพี่ติ๊ก เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Charming ตัวนี้ แล้วก็แนะนำให้หนูได้มาทานนะคะ ตอนนี้หนูก็ทานได้เข้ากล่องที่2แล้วค่ะ ก่อนทานนะคะผมหนูจะร่วงอยู่ประมาณวันหนึ่ง100กว่าเส้นนะคะ หลังจากที่ทานกล่องที่1หมดไปกำลังจะหมดกล่องที่2แล้วก็จะกำลังจะเข้าเดือนที่3รู้สึกว่าผมอะที่มันร่วงเป็นกำๆอะค่ะ มันก็ลดน้อยลงนะคะ มันลดน้อยลงค่ะ ปามจะทาน Charming ทุกคืนก่อนนอนวันละ1แคปซูล ต้องทานแบบสม่ำเสมอใจเย็นนะคะ ผลปรากฏว่าผมที่ร่วงค่ะ มันดีขึ้น มันมีลูกผมอะค่ะ เกิดขึ้นใหม่ เยอะพอสมควรค่ะ อยากฝากสาวๆที่เจอปัญหาหรือว่ากำลังกังวลเกี่ยวกับผมร่วง เปิดใจให้ Charming นะคะ และจะไม่ผิดหวังค่ะ